คือมืดแต่นอกบ้านนี่
ประชาสัมพันธ์ถึงท่านที่ยืนอยู่ถนนนะคะ ตรงสี่แยกให้ระวังรถด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่พรบ มีแต่ท่านเลขานายกกับ นายช่างโยธาแล้วก็จัดผู้ช่วยจัดเก็บ หัวรถเปลี่ยนเหมือนเจ้ากัน ค่ะนะคะ เตรียมพบกับการรำของหมู่7นะคะ น้องไม้อยู่ไหนเนาะน้องไม้ยกมือหน่อย
เดินเดินชมเบิกชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าเดิมเรานั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าเรียบร้อยส่งรถเข้าเรียบร้อยแม่หน่อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คนใหม่หากินหลังพวงมาลัยหากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางเบาะหลังว่างบ่มีตังใส่ใจเบาะหลังว่างบ่มีตังใส่ใจหากผู้ใดเรียกเงินเงินใส่จับมีพวกแท็กซี่อับกินยนยันคนโดยสารเป็นนายฝ่ายผมเป็นแรงแพงหรือน้อยราคาผมสู่กันตกลงบ่ได้ให้ไปขึ้นรถเมล์ขับรถเลตะเวนส่งโดยสารและบริการแฟร์แต่คนยังเดียวไฟเขียวขึ้นพวกมือเกียร์หนึ่งให้มาถึงบอนเว้ากันแล้วจากลงทางคนคงบกเพี้ยนใหญ่ไฟแดงออกรถแห้งคนโวยผู้โดยสารห้องมองตัวไปประเดี๋ยวตายข้าที่ชีวิตครับแท็กซี่บ่มีในผักเศร้าข้าเจ้าก็ยังไม่ได้วันนี้ข้าเจ้าก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องขาดเงินและขาดเงินเพื่อเครื่องสงสารไปเรื่องเดือดแม่วันทาจอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คนเก่าขอ เล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเงินแต่มองสองแถวน้องแก้วก็เลยไม่เรียกแท็กซี่รถผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียร์กับเราสิเอาเป็นนิดหน่อยเบียร์กับเราสิเอาเป็นนิดหน่อยเอารถถอยจอดไว้พอได้ค่าน้ำมันเข้าสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เต็มสพิมพ์เปิดแห้งขันเสาแผงเอาให้มองดูไปหลังคาแท็กซี่เสาคันที่เมารถค่อยแพงหน่อยบอดีรถแท็กซี่คันไม่ใจแฟก็ว่าแต่คนพอใจสิแหลนไว้หรือซาบัญชาได้ไว้เด็ดแท็กซี่ผมรับรองคุณต้องคุ้มกันขึ้นรถผม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าก็เอาดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าหูเรียบร้อยส่งรถเข้าหูเรียบร้อยนี่แม่อีหน่อยมานั่งฟังลำมาสี่คนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงตุนตามขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำเรามาร้องรำให้หน้าตาชื่นบานถึงบ้านเราจะเช่าถึงเขาเราจะซื้อแต่ก็ถือว่าอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำราญให้สวนสีห้ามาเด้อเพื่อนมากินเป็นโฟมาเด้อเพื่อนมากินเป็นโฟให้มีแห้งต่อสู้กันแล้วจากนี้พวกแท็กซี่น้องที่ให้มาเมาเอาให้มันเบิดแห้งจะกล่าวคืนมานอนแต่คืนมานอนบ้าน